เอาเอา
เอาจองมาทั้งปีล่ะ คืน เออ เปล่า ก็จะเลี่ยงไปเนี่ย เออเลี่ยงไปเลย เออวางเลยวาง
ว่างอยู่ไหนนี่
ว่างว่างไปใส่หน่อยนะเอาเลยเออ
เอาเลยหน่อย ได้ว่างเนาะ
โอ้ยอยากไปถวายเองเลยเนาะ
เคยเนาะ เคยไปตอน
เฮ้ยเด่นหน่อยเดียวเลยนะ ก็ต้องซื้อเด้อไปซื้อของคุณตาไป
นิมนต์พิจารณาลูกเณรพนมมือขึ้นเด้อ
ว่างว่างแม่ นะเสียมาก
ลูกเณรพนมมือขึ้น
สั่นไหลจะได้ปลาไหลของอยู่เพื่อนแม่
ไปซ้อมเลยนะ
พนมมือขึ้นเด้อลูกเณร
อนิจจวัตสังขาราอุปาทยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข อนิจจวัตสังขาราอุปาทยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข อนิจจวัตสังขาราอุปาทยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข
พอไม่ออกก็ เตรียมน้ำไปกรวดน้ำเด้อ ก่อนจะ กรวดน้ำรับพร อาตมาภาพก็จะกล่าว เป็น ธรรมสังเวช เป็นธรรมสังเวช เพื่อเป็นคติการะ เพื่อเป็นข้อคิด สะกิดใจ เพื่อเป็นข้อคิดให้ธรรมะ ธรรมะเป็นข้อคิดเพื่อให้สะกิดใจเพื่อให้เกิดปัญญา ให้ตั้งใจฟัง เด้อเออสิ่งใดที่เป็นประโยชน์นะ เออมื้อนี้ก็ถือว่า เข้ามา ส่งสการ ส่งสการะคุณยาย ผู้เป็นหงโพหงไส้ ผู้เป็นหงโพหงไส้ของลูกของหลานทราบว่าคุณยายอายุเก้าสิบกว่า เก้าสิบสามเนาะ เก้าสิบสามปีถือว่าเป็นผู้สูงอายุ ถือว่ามื้อนี้เข้ามา มาส่งสักการะเพื่อมาให้เห็นสัจธรรมความเป็นจริง เพื่อมาให้เห็นสัจธรรมความเป็นจริงว่า เออคนเฮาเรื่อง เฮาสิถามว่า คนเฮานี่ตายแล้วไปใส่ เออ คนเฮาตายแล้วไปใส่ลองคิดพิจารณาเด้อเมื่อนี้ล่ะเฮาสิได้ฮู้ว่าเออสิได้คำตอบว่าเออคนเฮาตายแล้วไปใส่เออ คนเฮาตายแล้วไปใส่ คนเฮาตายแล้ว เออ มองที่จะไปมองแรกเออ คนที่ตายแล้วมองที่จะไปมองแรกก็คือ จิตใจของทุกคน อาตมาเชื่อว่า ไม่ไงที่จากไปนี่ เข้าไปสู่จิตสู่ใจของทุกคน เออตายแล้วเฮานึกถึงเพิ่นเลย เออ นึกถึงเพิ่นเลยนึกเห็นเพิ่นเลยนะเออเมื่อฉะนั้นก็เรียกว่าตายแล้ว สิ่งสิไปของแรกคือจิตใจของทุกคน การมาทรงสการะมือนี้เห็นเห็นว่าคุณงามความดี คุณงามความดีที่เราเฮ็ดไว้บ่ได้สูญหายไปไส สิ่งดีๆที่มีในประเทศไว้ เมื่อนี้เฮ็ดให้เราเห็นว่าลูกเต้าลูกหลานเออมีแต่โพอยากมาร่วมบุญมาส่งในในเป็นเทื่อสุดท้าย เออถือว่าเฮ็ดให้เราเห็นได้ ว่าบุญกุศลคุณงามความดีที่มีในประเทศภาษาไว้ล่ะเออมันมาปรากฏเห็นเด่นชัด เมื่อไหร่ปรากฏเห็นเด่นชัดแต่ต้องเมื่อเฮาบ่มีตัวตนอยู่แล้ว เมื่อเฮาบ่มีอัตตาบ่มีตัวตนเฮาก็จะเห็นซึ่งคุณงามความดีที่สร้างขึ้น เออผู้เพิ่นจากไป ถือว่าอายุเพิ่นก็หลายแล้ว เออ เออถือว่าอายุเพิ่นหลายแล้ว ก็เพียงได้นั่งนี่เออศาลานี่อาตมามานั่งเขาหัวศาลานี่มันก็สุดโทรมเนาะเออมันก็สุดโทรมเปรียบได้กับร่างกายของเฮา เปรียบได้กับบ้านเรือนของเฮาเออร่างกายก็เปรียบได้กับบ้านเรือน เมื่อถึงเวลามันสุดโทรมเฮาสิหักบ้านหลั นั้นส่ำใด เฮาสิอยากอยู่บ้านหลังนั้นส่ำใด เฮาก็ต้องออกจากบ้านหลังนั้น ถ้าเฮาบ่ออกจากบ้านหลังนั้นสิเป็นจังไดบ้านหลังนั้นก็ล้มทับเฮา เฮ็ดให้เฮาเจ็บ เฮ็ดให้เฮาทรมานเฮ็ดให้เฮาตายก็ได้จังซี่นะการตายก็คือการย้ายบ้านเออมื้อนี้แม่ใหญ่เราย้ายบ้านแล้วเออย้ายบ้านก็คือย้ายดวงจิตออกจากร่างออกจากสังขารนี่เฮาบ่ฮู้บ่สามารถรับรู้รับทราบได้ว่าเออแม่ใหญ่เพิ่นไปอยู่ไสแต่ว่าเออระหว่างที่เฮาอยู่นี่เออเฮาเก็บเงินหรือยังเออเฮาทำความดีการทำความดีรักษาศีลเจริญภาวนาคือการเก็บเงินเก็บเงินเพื่อที่จะไปสร้างบ้านในภพต่อไป อยากได้บ้านหลังดีส่ำใด เอ่อกะเฮ็ดกะสร้างเอาเด้อเออถือว่ามื้อนี้เออมา เออมาส่งสักการะคุณยายเพื่อแสดงออกถึงคุณงามความดีเออเพื่อไว้อาลัยเพื่อให้กำลังใจผู้อยู่ต่อไป เอ่อผู้ที่มาเออกะคิดพิจารณาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเฮาก็ย่อมจะพบเจอเป็นธรรมดาเมื่อเฮาคิดอย่างนั้นแล้วเฮาก็จะบ่ย้านเมื่อมาฮอดมื้อนั้นเฮาก็จะพร้อมและก็ยิ้มให้กับมันยิ้มให้กับความตายยิ้มให้กับการจากไปเพราะว่าเฮาเตรียมตัวให้พร้อมแล้วเอ่อมิฉะนั้นก็คุณงามความดีได้เก็บก็รักษาเอาเด้อสุดท้ายนี้บุญกุศลอันใดตั้งแต่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของคุณยายมา จนถึง มื้อนี้ขอบุญกุศลนั้นจง ถึงแก่ดวงวิญญาณของคุณยายผู้จากไป หากตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากมีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป หากดวงวิญญาณของคุณยายบ่สามารถรับรู้รับทราบข่าวบุญกุศลที่ลูกหลานญาติโยมทั้งหลายเฮ็ดให้เฮ็ดถึงดีแล้วอาตมาภาพขอเชิญเชิญอัญเชิญเทวดาผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์มีญาณอันเป็นทิพย์พระแม่เจ้านางน้อยธรณีจงนำข่าวบุญข่าวกุศลนี้ไปบอกแก่ดวงวิญญาณของคุณยายให้ได้อนุโมทนาเองเถิดเมื่อได้อนุโมทนาแล้วจงนำตนไปถึงสุขตามมโนรสแห่งเจ้าภาพหวัง อนุญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมงาน ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงเป็นผู้ได้มรณสติด้วยกันทุกท่านทุกคนจงทุกประการเถิด เตรียมกรวดน้ำรับพรเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปต นังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุ
สัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ อายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเน จังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อาทาสิเม
อากาสิเม ยาติเมตาสขาจะเม เปตานังทักขินังทาชาปุ เพ